ตั้งแต่เก็บฝ้าย
อ่ะอธิบายเลยลูก
นะครับ
อธิบายเลย
เก็บฝ้ายแล้วก็ตีฝ้ายอิ่วฝ้าย
อธิบายเลยลูก อธิบายเลย
แล้วก็ดึง
อธิบายใหม่ใช่ไหมคะ
เส้นฝ้ายนั้นเป็นเส้นใย
พอเก็บฝ้ายเสร็จ
การอิ่วฝ้ายค่ะ
ยาว
พอเราเก็บฝ้ายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เขาใจหลอด
เราก็จะเอาไปตากให้แห้งก่อนค่ะ
ไปกอได้ พอกอได้เสร็จ
พอตากแห้งเสร็จแล้วปุ๊บเราต้องเอาฝ้ายมาแยกเมล็ดค่ะเรียกว่าการอิ่วฝ้ายแค่แบบนี้ค่ะ
ก็จะเอาไปสู่พิธีขั้นตอนขั้นสุดท้ายคือ ตำหูก
การอิ่วฝ้ายก็คือจะใช้มือซ้ายนะคะจับแกน
นะครับตำหูกเด้อพี่น้อง เขาเริ่มตำหูก
แล้วก็เอามือขวาค่ะ เอาฝ้ายเข้าไปในเครื่องนะคะ แล้วฝ้ายก็จะออกมาทางด้านหน้า ส่วนเมล็ดจะออกทางด้านหลังค่ะ
นะครับมาตำหูกมา
พอยิ้วเสร็จไปไหนต่อ
พออิ่วเสร็จนะคะ
ทอเป็นผ้าผืนยาวสีขาว
อันนี้คือการดีดฝ้ายค่ะ
ก็ยังไม่ได้ย้อมนะครับ
พอเราแยกเมล็ดเสร็จแล้วนะคะเราจะดีดฝ้ายให้ฟูค่ะ
นั่นเสร็จขั้นตอน ตอนที่หนึ่ง เราก็จะนำผ้านั้นแห่รอบหมู่บ้าน
นี่ค่ะคือการดีดฝ้ายที่จับอยู่นะคะจะเป็นพันธนูค่ะ
เพราะว่าบางคนนะครับพ่อแม่พี่น้อง
เป็นการดีดฝ้ายนะคะ
คนพี่น้องที่อยู่ตามบ้านผู้เฒ่าผู้แก่
ดีดฝ้ายก็คือดีดให้เอ่อฝ้ายแตกตัวให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะฟูตัวค่ะ
ก็ได้ออกมา ไหนลองชิมดู
เพื่อที่เราจะ เอาไปล้อฝั่งนู้นต่อค่ะ
โอ้น้องแถมใช่ โอ้แซ่บมากปรุงเสกก็ได้ พระครูประหลัดมงคลวรวัฒน์นะครับ
ค่ะอันนี้คือการดีดฝ้ายเช่นเดียวกันนะคะ เราจะดีดจนกว่าจะขึ้นเป็นวงกลม
เจ้าวาดวัดเนินขามซึ่ง
แล้วก็จะฟูนะคะ
ท่านเป็นเลขานุการ
อ่ะแล้วตรงนี้คือ
ตรงนี้คือการ
เจ้าคณะอำเภอเนินขามนี่ท่าน
อันนี้คืออะไร
มีความศักดิ์สิทธิ์ในด้านคาถาอาคมอะไรต่างๆท่านปลุก
ปั่นเส้นได้
อ่า
เสกไว้เรียบร้อยแล้วโอ้โห
อธิบายได้เลยค่ะ
ถึงแซ่บแซ่บ
ถ่ายวิดีโออยู่
ก็มันก็จะเป็นยาอายุวัฒนะนะครับ เป็นเริ่มร่างกายแข็งแรงกินมัน
ขอบคุณมากนะคะ สวยงามจริงเลย เอาไปเนี่ยค่ะ
ทำหลายอย่าง
เออ <laughs> ร้อนไหมคะเมื่อกี้ลมแทบจับไหมคะเมื่อกี้ <laughs> เลยร้อน ฮะเดี๋ยวไปถ่ายอาจารย์ <laughs> ไปทำไม
ประเพณีจุลกฐินโอกาสชัยนะนะครับเป็นการ
โอ้ พอขาแหม โชคดีจังเลย
ท่องเที่ยว
เออแย่งซีนเนี่ย <laughs> แย่งซีนคุณป้า
ของจังหวัดชัยนาทณ วัดเนินขามแห่งที่หนึ่ง
ออกออกกำลังด้วยกันได้นะคะ ถือว่าเป็นงานบุญนะครับงานบุญงานกุศลร่วมกันทำบุญอ่าเชิญเลยครับ นี้เป็น
ครับตอนนี้ท่านเดินทาง
อธิบายให้ฟังเลยนะคะ
มาถึงบริเวณงานแล้วโอ้ยใครนั่นน่ะ
เป็นวิธีอ่า
พักอยู่ทางไหนคะใส่สีดำพักอยู่ทางไหนคะเจอกันอีกแล้วสวัสดีจ้าจากบ้านไหนจ๊ะเนี่ย
กองขมิ้นเพื่อที่จะ ย้อม เพื่อที่จะย้อมนะคะอันนี้เป็นพิธีโบราณเลยนะคะ
มาเร็วทักทายกันหน่อยทักทายกันหน่อยสวัสดีจ้า นั่งก่อนนะ
กองขมิ้น
จากไหนนะคะ
ค่ะ
โอ้ไทยทรงดำก็มาหล่อมากเลยใช่แล้วน่ารักมากเลยนั่งก่อนนะคะนั่งก่อน
อันนี้ก็ตำ ตำขมิ้นนะคะ อ่า ตำขมิ้น อันนั้นก็เป็นนั่งนั่งกรอนะคะ เมื่อตอนสายๆเห็นเห็นเห็น <laughs> สวยอะเอาอีกทีนะคะอ่ะโอเค อ๋อเจอเป็นจังหวะช่าช่าช่า
ครู่หนึ่งนะครับ
<laughs> สนุกสนานค่ะโอเค
ทดลองทำได้นะคะเดี๋ยวเชิญท่านพนักงานจังหวัดลองกิ้วเม็ดฝ้ายดูนะคะเชิญนั่งอิวอาปาจีชวน
ค่ะ
ท่านหัวหน้าลงไปนั่งข้างๆปาจีเลยค่ะเดี๋ยวให้ทางกล้องถ่ายภาพให้พี่โอ้ยสวัสดีค่ะขาวนะคะพอผ้าขาวแล้วอันนี้เราก็คือการเตรียมเตรียมสีที่เราจะใช้ย้อมก็เป็นขมิ้นสดๆเลยตอนนี้จะสังเกตว่าจะหอมกลิ่นขมิ้นมากๆนะคะเติมเข้าไปแล้วนะคะขมิ้นหอมมากเลยใครอยากหน้าขาวเอาหน้าไปแช่ได้เลยนะคะตอนนี้นะคะขมิ้นได้เลยนะจ๊ะ
อันนี้คือต้นฝ้ายนะคะ ต้นฝ้าย ทั้งหลาย
มามากี่คนคะเนี่ย ว้ายมาท่านเดียวเธอต้องโดนลุมแน่เลยไทยทรงดำมาท่านเดียวน้องแทนเอาพวกเรามาลุมเร็วไทยทรงดำมาท่านเดียว อ่าเชิญนะครับเดี๋ยวรอท่านนายกแป๊บนึงนะครับท่านนายกเดินทางถึงหลังคาแล้วนะครับท่านนายกมาแล้วพี่มาแล้วนะครับโอเคยินดีต้อนรับนะครับท่านปลัดอำเภอค่ะทีมกศนสวัสดีจ้าเห็นคุณคิวเดินต้อยๆมาแล้วนะครับแล้วก็เห็นท่านผออุตสาสวัสดีค่ะท่านผอสวยงามนะครับสวยงามท่านผอนั่งนั่งพักผ่อนดี
อารามด้วยเหรออาราม